ท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการนุชฟอร์ไลฟ์โดยเฉพาะทีมข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่อยู่ที่อำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ครับวันนี้เราจะมาอยู่ในสวนยางพาราของพี่น้องเกษตรกรท่านหนึ่งครับเขาประทับใจกับการใช้นุชฟอร์ไลฟ์มากเหลือเกินครับสวัสดีคุณพี่ครับ
สวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรฮะเนี่ย
ชื่อจากครับ
ชื่อ
จาก
จาก
ครับ
นามสกุล
แก้วมะพาน
พี่จากฮะนี่เป็นเกษตรกรอยู่ที่นี่ปลูกยางพารา
ครับ
นานหรือยัง
ปลูกได้6 ปีแล้ว
6 ปีแล้วนะครับมีปัญหาเดี๋ยวเล่าให้ฟังใช้นุชฟอร์ไลฟ์แล้วประสบความสำเร็จกับปัญหาที่เกิดขึ้นใครแนะนำให้รู้จักเรื่องของนุชฟอร์ไลฟ์เนี่ย นะ
นี่คนนี้ครับ
นี่คนนี้เอาชื่ออะไรฮะบอกชื่อหน่อย
ชื่อสมเด็จเรืองไพศาลครับผม
คุณสมเด็จเรืองไพศาลอยู่ที่
อยู่ที่บ้านปากช่องครับผม
บ้านปากช่องอยู่ที่ละหานทราย
ครับผมละหารทราย
นะจังหวัดบุรีรัมย์เหมือนกันท่านผู้ชมครับมีพยานอีก2 คนมาใกล้ๆฮะคุณพี่ชื่ออะไรเนี่ย
สนองยอดนางรองค่ะ
คุณสนองและคุณละฮะ
คุณบุญช่วยครับผม
คุณบุญช่วยเอาละครับทั้งหมดจะเป็นพยานให้เห็นกับตาว่าวันนี้ปัญหาเรื่องของยางพาราที่เกิดขึ้นในพี่เล่าให้ฟังต้นยางพาราต้นนี้อายุ กี่ปี
6 ปีครับ
6 ปี
ครับ
6 ปีนี่สามารถกรีดได้แล้ว
ครับ
สามารถกรีดได้แล้ว
เพราะอายุมันแก่แล้วอายุแค่6 ปีมันก็กรีดได้แล้วครับ
กรีดได้แล้วนะ
ครับ
พอ6 ปีกรีดคือต้นที่ข้างหน้านี่ต้นกี่ปี
6 ปี
6 ปีกรีดมาแล้วกี่หนเนี่ย
ครับ กรีดมาปีครึ่งครับ
ปีครึ่งแล้ว
ครับ
สภาพน้ำยางเป็นไง น้ำยางที่กรีดดีไหม
มันดีอยู่
ในอยู่แต่ปัญหาที่มันเกิดคือ
ปัญหาที่มันเกิดว่าเปลือกมันไม่ค่อย มันแข็ง
เปลือก
มันไม่นิ่มเลย
ก็คือหน้ายางอันเดียวกัน
ครับครับครับ
เปลือกมันแข็ง
ครับ
กรีดไปกรีดไปมันแข็ง
มันแข็งครับ
เหรอ
เลยมีคนแนะนำให้ใช้ก็เลยเอามาใช้ดูลองดู
เหรอครับ พอรู้ไหมว่าหน้ายางมันแข็งเพราะอะไร
ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันครับ
เหรอไม่รู้สาเหตุว่ามันแข็งเพราะอะไร
มันแข็งเพราะอะไร
กรีดลำบาก
ครับ
โดยใช้มีดอันนี้ใช่ไหมในการกรีดยาง
ครับ ครับครับ
เหรอฮะการกรีดยางของคุณพี่นั้นตอนแรกกรีดไม่ได้เพราะว่าหน้ายางมันแข็งเปลือกมันแข็ง
ครับ
นะน้ำยางก็เลยไม่ออก
ครับ
ไม่มีผลผลิตเกิดขึ้นเลย หลังจากใช้นุชฟอร์ไลฟ์ที่คุณพี่เขาแนะนำให้เนี่ยคุณพี่บอกเขายังไง
ตอนแรกก็บอกว่าลุงลองเอาไอ้นุชฟอร์ไลท์สูตร2มาฉีดดูก่อน เพราะว่าลุงกำลังกรีดเนี่ยลองมาดูก่อนครับผมเพราะว่าน้ำยางเนี่ยที่ผมเคยแนะนำมาคือน้ำยางมันจะออกดีอย่างเงี้ยผมก็เลยแนะนำลุงลองมาดูก่อนก็ได้ลองฉีดดูก่อนตอนแรกแกไม่เชื่อหรอกนี่แหละผมก็เลย ลองไปก่อน เดี๋ยวผมจะตามมาดูอย่างเงี้ย
เอาเลยฮะ
ครับผม
นะครับคนพื้นที่เดียวกันบ้านเดียวกันเขาบอกกันแนะนำกันพี่จากตอนแรกเชื่อไหม
ก็ไม่เชื่อครับ
ทำไมไม่เชื่อเขาเนอะ
แล้ว พอเอามาลองดูมันดีอ้าวเลยเอามาทดลอง
แล้วทำไมถึงไปเชื่อเขาได้ล่ะ
ฉีดเลย ไม่เชื่อไงมันเขาลองฉีดมุงฉีดมันดูมันดีขึ้น
โอ้อย่างนั้นใช่ไหม
ครับครับครับ
ลองมาฉีดต้นนี้ดูใช้อัตราส่วนผสมยังไง
5 ซีซีต่อน้ำถัง
20 ลิตร
20 ลิตร
ฉีดพ่นฉีดตรงไหนตามต้นนั้น
ตามต้นครับ
หรือบนใบ
ตามต้นเลย
ฉีดตามต้นทุกต้นเลย
ครับ ทุกต้นเลย
มีกี่ต้นของคุณพี่เนี่ย
มัน500 กว่า
500 กว่าต้นท่านผู้ชมครับ พอฉีดพ่นไปนานหรือยัง
อาทิตย์หนึ่งครับ
อาทิตย์เดียวสัปดาห์เดียวก็เอามาลองกรีดดู
ครับอาทิตย์หนึ่ง ครับ
มาลองกรีดดู มาแล้วเป็นไง
แล้ว เปลือกไอ้เนื้อมันอ่อนเปลือกมันอ่อนกรีดง่ายกว่า
อ๋อเหรอ
ครับ
มันมีความรู้สึกในการกรีดรู้สึกเลยใช่ไหม
รู้สึกในการกรีดเลย
เหรอฮะถ้าจะให้คุณพี่ลองกรีดให้ดูเนี่ยให้เห็นกันตอนเนี้ย
ครับได้
ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวเรามาทำการกรีดกันให้คุณพี่ผู้แนะนำถือนุชฟลายสูตร2เข้าไว้ท่านผู้ชมครับนี่คือการกรีดยางโดยนะครับเกษตรกรชื่อคุณพี่จาก ค่อยๆกรีดนะฮะค่อยๆกรีดนะฮะ นี่นะครับ นะฮะ อ่อนไหมอ่อนไหม
อ่อนครับ
อ่อนไหม
อ่อนครับ
อ่อนนะสภาพอ่อนกว่าเดิมไหม
ครับ
โอ้นี่นะ โอ้โหนะครับ ดูน้ำยาง นะเดี๋ยวเรามาดูน้ำยางว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะนี่หลังจากที่คุณพี่เขากรีดหน้ายางมันแข็งมาก
ครับ
ตอนแรกใช่ไหม
ครับ
ณขณะนี้กรีดแล้วสัปดาห์เดียวในการใช้นุชฟลายนะฮะสูตร2ในการฉีดพ่นเนี่ยนะ
ครับ
หน้ายางอ่อนไหม
อ่อนครับ
อ่อน
รู้สึกว่าดีขึ้นเยอะเลย
ดูการใช้ มีดตัวนี้กรีดดูมีความรู้สึกไหม
รู้สึกดีครับ
มีความรู้สึกยังไงตอนที่กรีดแล้วเนี่ย
มัน กรีดง่ายกว่ากัน
นะ
มันไม่แข็ง มันไม่แข็งมันกรีดง่าย
แล้วสภาพน้ำยางเป็นไงตอนนี้
สภาพมันยางนิ่มดีกว่านิ่มแล้วก็มันข้นกว่า
เหรอ
น้ำไม่ค่อยใสไปเลย
เหรอ
น้ำไม่ค่อยใส
เรารู้ยังไงว่ามันจะเป็นน้ำยางที่ดี
มันดี มันไหลยากไง ถ้าเป็นน้ำไม่ดีนะเรากรีดมาไหลตามมีดเลย
มันใส
มันใส
มันใสมันน้ำเยอะกว่าเปอร์เซ็นต์มันน้อย
อ๋อเหรอ
ครับอันนี้เปอร์เซ็นต์มันเยอะนึง
เหรอ
น้ำดี
หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่ใช้นุชฟลายแล้วก็กรีดหน้ายางแล้วเนี่ยกรีดมาแล้วกี่หนเนี่ย
สองหนล่ะ
สองหนแล้วได้น้ำยางปริมาณยางน้ำยางเยอะไหม
ครับ ได้ครึ่งกระปุกสองหนกรีดสองหน
เหรอ
ครับ
แล้วมันดีกว่าเก่าไหม
น้ำดีกว่าเขาเยอะเลย
โอ้เหรอ
ว่าแต่ก่อนผมกรีด10 มีดมันยังไม่ได้พอครึ่งเลย10 มีดนะผมกรีดไป
เหรอ
ครับ
ตรงนี้คือความประทับใจเลย
ครับครับครับ
นะและสภาพน้ำยางต่างๆคิดว่าสมบูรณ์ดีกว่า
ครับ
นะคุณภาพดีกว่า
ยางบางเปอร์เซ็นต์นี่ดีกว่าอยู่ดีกว่าครับ ไอ้ คันพี่น้องเอ้ยคันอยากลองเบิ่งเอาไปลองเบิ่งเด้อนี่ชักที่ฮู้ว่าดีนะ ถ้าว่าลองบ่ฮู้ได้ของมัน ผมลองดูแล้วมันดีขึ้นผมก็เลย เอามาลองมึงเอามาฉีดตลอดเลยเห็นผม
แต่เดิมมีปัญหาอะไรลองเล่าเป็นเป้าเป็นภาษาอีสานสิแต่เดิมปัญหาที่มัน
ครับ
แต่เดิม
เกิดอะ
โอ้แต่เดิมนะ
เป็นภาษาอีสาน
แต่เดิมนะมัน กรีดเปลือกมันแข็งมัน กรีดยาก
ออกแรงเยอะ
ครับแล้วก็ออกแรงเยอะมีดกับ กรีดบ่ทันได้เพราะ200 ต้นเลยมันมีดถึงบ่เข้าล่ะ
ต้องฝนอีก
มัน ครับต้องฝนอีก
หลังจากใช้นุชฟอร์ไลฟ์ไปแล้ว
แล้วเป็นไง
ฝน
อันนี้ฝนทีเดียวได้สองวัน
ว้าว
เนี่ยผมฝนทีเดียวได้2 วันเลยนี่ เปลือกมันถ้าเปลือกว่าแข็งมัน
เปลือกมันจะนิ่ม
เปลือกมันนิ่มแล้วมีดมันสิบ่คมมันจะบ่หายคมไง
โอ้โห
เนี่ยผมลองเบิ่งอ้าวมันดีตัวนี่ว่าผมก็เลยเอา ฉีดเบิ้งผมฉีดเมื่อวันเสาร์นะ ฉีดวันเสาร์ก่อนผมมาฉีดอีก
สบายใจนะพี่เนาะ
ครับครับครับ
ได้เงินเพิ่มขึ้นอนาคต
ครับ
การใช้
แล้วได้เงินเร็วขึ้นอีก <laughs> ได้เงินเร็วขึ้นอีก
อะไรนะว่าไงนะ โอ้โหเพราะอะไร
เอา มันกรีดน้อยมีดใช่ไหมล่ะมันก็ได้เงินเร็วขึ้น
อืม อืม
อันนี้10 มีดยังไม่ขึ้นกระโปะ
อืม
เมื่อไหร่เงินมันจะมาล่ะ
อืมอืม
ใช่ไหมล่ะ
อืม
อันนี้รู้สึกว่าอันนี้มันดีขึ้นดีเยอะ
ดูแลเอาปงเอาปุ๋ยอะไรมาลงมาใช้ไหมที่เนี่ย
ปุ๋ยมัน ไม่ต้องลองละปุ๋ยแค่เอาตัวนี้อย่างเดียวก็พอแล้ว
เอาอย่างเดียว เมื่อก่อนใช้ทุนเยอะไหมปุ๋ยเนี่ย
ครับครับลงทุนเยอะ
เยอะไหมปี
เมื่อก่อนลงทุนเยอะ
เยอะยังไง
ปุ๋ยปีละ15 กระสอบ
กระสอบละ
แล้วเวลาใส่ปุ๋ยแล้วกรีดไม่ออกนะ
อืม
เวลาปุ๋ยมันออกฤทธิ์เรากรีดไม่ออก
เหรอ
ปุ๋ยมันออกฤทธิ์แล้วยางมันกินปุ๋ย
เหรอ
อ๋อมัวไปเพลินกับปุ๋ย
อืมอืม
ครับ
อืมอืม
มันกินปุ๋ยมันกรีดไม่ออกเลย
เลยกรีดไม่ออกเลย
ถ้าหมดฤทธิ์ปุ๋ยเอาละวันนี้ได้ออกแต่ว่ามันเปลือกมันยังแข็งเหมือนเดิม
อืม อืม
ไม่เหมือนที่เราฉีดอย่างนี้
อืม
ดีผม เห็นมันดีมากเลย
อืม ครับ ประหยัด
ครับประหยัดเยอะ
อันนี้ประหยัดไหมนุชฟลายเนี่ยประหยัดไหม
ครับประหยัดเยอะเลย
นะให้พี่เขาได้กอดให้ชื่นใจหน่อยสิ นะอยู่ในอ้อมกอดของพี่เขาแล้วมันประหยัดไหมถามจริง
ครับครับประหยัดครับ
ประหยัดนะประหยัดมากกว่าประหยัดเยอะกว่าไหม
ประหยัดเยอะ ครับประหยัดเยอะเลย
อืม
กันได้ไส้ตัวนี้นะปุ๋ย ก็จะได้กินผมเงินผมอยากอยู่หรอกครับ กันไส้ตัวนี้เงินปุ๋ยที่ได้กินเงินเจเงินผมอยากอยู่
เออ เออ
เพราะว่าผมเห็นสรรพคุณมันแล้ว
นะ นี่ความประทับใจเอาจากใจเลยฮะปุ๋ยอย่างอื่นไม่ต้องกินเงินลุงจากแล้วนะ
ครับครับ ครับครับครับ
นะครับแล้วท่านผู้ชมแล้วครับเปิดใจให้กับนุชฟลายแล้วหรือยังครับ
นุชฟอร์ไลฟ์มีแต่ของดีๆเด้อ